สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พบพอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยกับผมสองท้องผู้เฒ่าพากิน Channel ป้าพี่พาลองเข้ามากินน้ำกันคือเก่าคือเดิมมีอย่างกินเนาะแม่บ้านมือ
จ้ะห่อหมกไข่มดแดงใส่ใบยอใส่ผักหวานค่ะ แกงไก่ค่ะ พี่น้องค่ะ แจ่วแมงดาจ้ะแตงโมกับมะกอกค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องฟองไปเฮาสุขุทุกคนเนาะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวช่องซ้อมผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับผมฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ อีพีนี่ก็มาพี่น้องกินข้าวกันพอหลายอย่าง เมนูมื้อนี้ก็ อาหาร ชั้นสูงพี่น้อง ก็ขึ้นไปเอาก็ตกตุบ มาจากที่สูงพุ่นละพี่น้อง ไข่มดแดงเนาะมื้อนี้ห่อหมกไข่มดแดงใส่ ผักหวาน ใส่ใบโง่ เอาเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวนะ
ใบยอ
อืม มันเป็นอาหารแบบ สุดยอดเลยพี่น้อง ผมผมพี่น้องมา อืม เด็ดแห้งมาถามเนาะ น้อง
อันนี้ผักหวานพี่น้อง
ใส่ใบยอใส่ผักหวานผมเลยพี่น้อง อืม นี่กรอบบ่ครับ
อืม ทำยังไงพี่น้อง
อืม เด็ด ใบยอกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย
จอยอยู่ข้างทางบ่ไหวพี่น้องก็เจ้ามาเที่ยวไปซื้อ
นี่เสียงหนังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านนี้งานเห็นดีพี่น้อง งานเห็นดีบ้านผมเขาจะเอื้อนพระมาไล่
อืมพี่น้องผักหวาน
แต่แล้วครับ โดนๆเนี่ยกินแบบ อาหาร
ปีละครั้ง
ปีละครั้งเนาะพี่น้อง สุดยอด
ซอยมาใหม่ๆเห็ดเลย
อืม นี่แม่บ้านรักไปซอยพี่น้อง คัก
หลายเติบ
มันห่อนปวดว่าเป็นตา ตัวอาหารไข่มดแดง ก็จะรู้เลยกินเนาะ อืม กรุบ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 เลยเหรอ
อันอื่นหมอว่าอยากแตะพี่น้อง
อืม
ขึ้นหลาย
ขายบ่ออก บาห่อหมกไข่มดแดงมาพี่น้องโอ้ยลูกโดดพี่น้อง เนี่ยใส่ลูกโดดให้น้ำเนี่ย ดูว่าเด็ด
เผ็ดลายมุกอยู่พี่น้อง
อืม
อันนี้ใส่ผักหวาน แซ่บคือกันพี่น้อง
แม่แนมหนา พี่น้อง
เอาอยู่วะ
น้อยหนึง
มาสร้าง
บายจ้าวัด เพิ่มเข่าเฮ้ยพี่น้องแซ่บ ไม่พี่น้อง
ผักหวานเอาแต่อ่อนๆเด้อพี่น้อง
อืม
สร้างบ้านเฮ็ดกินเองเฮาสิเอาจั่งซี้จ้ะ
อืมเด็ด
ไปทางคนมันเอาเบิดงาเบิดกัง มันบ่แซ่บพี่น้อง
แบบไร โอ้ยพี่น้อง โอ้ยรุน อืมพี่น้อง
ใบยอ
ใบงอ แซ่บมองนี่แหละพี่น้องผักบานใบงอ ห่อหมกใส่ไข่หมดเหลืองน้ำใส่ลูกโดดน้ำกัดเผ็ดเผ็ด อืม แม่บ้านใส่หน่อยโว้ยหมดเลย
ครับ
ลูกโดด ได้มาสองสามหน่วยหมดเลย
บ้านใส่หลาย
อืมหมด
มันก็แกงแมงดา
อืม อร่อย แซ่บหลายพี่น้อง
อืม
จะเป็นต้องยุบพี่น้อง อย่าไปฝืน อือหือ
แบ่งไปผู้เฒ่า
อืม
แบ่งไว้ลูกชายนำ
อืม อือหือ บักโม่สุกบ่ขาดพี่น้อง อืม มะละกอสุก อืม อืม ทิ้งแม่บ้านเท่าไหร่แบบ มาเงี้ยก็
หมักไอ้ซี่หวด
วิ่งหัวน้ำไม่หรอกบ่เลยเอาเข่า เป้มให้ พี่น้องเบิ้ง ใหญ่แม่บ้านยกไปเบิ้ง อืม
ผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้อง
มีหัวบ้านเราไหมพี่น้อง
ต้นนี้หวานพี่น้อง
หมักที่หัว
มากดขา
พี่น้องเคยกินวะ
หวานเลยพี่น้องต้น
ย้อนรำลึกสมัยเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พักดินนี่แต่ละคน
ใส่ถุงเสือกระบาน
อืม
ถูกย้ายตีคือซะ อืมครับ
พี่น้อง
หวาน
ที่หัว
หวานหวาน
งามอยู่แม่บ้าน เขาไปแย่ไข่หมูแดงเขาเห็นเขาเก็บมากพี่น้อง ครับผมก็อิ่มมันที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ แซ่บๆแล้วกันครับผมอีพีนี่ก็ถือว่าเด็ด ห่อหมก ไข่มดแดง ใส่ใบยอใส่ผักหวานพี่น้อง มันสุดยอดดี ใส่กะทิหลายๆพี่น้องเออ ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องวงไปเฮาสู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวช่องของผู้เฒ่า Channel ขอขอบคุณเวลาโอกาสโอกาสนี้ฝากคือฝากน้องเฮา ทุกผู้ทุกคนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี้ก็ แซ่บๆเหมือนกันเนาะพี่น้องปิดคลิปไปทำนี่พบกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า